สวัสดีค่ะ YouTube วิดีโอนี้นะคะ เป็นวิดีโอแรกที่พี่หมูทำขึ้นมาสอนภาษาสวีเดนเป็นภาษาไทยเนาะ พี่หมูทำไว้เมื่อ 8-9 ปีที่แล้ว วิดีโอหนึ่งเป็นภาษาสวีเดนเนาะ แล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาได้ทำเท่าไหร่ แล้วก็คิดว่าวิดีโอแรกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ไม่ทำ <laughs> โอเค ทีนี้พี่หมูจั่วหัวไว้ที่ Svensk grammatik ไวยากรณ์ภาษาสวีเดนนะคะ เพราะว่ามีคนเรียกร้องมาอยากได้คำอธิบายไวยากรณ์ภาษาสวีเดนเป็นภาษาไทยนะคะ ก็เลยลองทำดู ลองดูกันนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ พี่หมูจะเริ่มต้นด้วยการสอนวิดีโอแรกคือเรื่องของ substantiv นะคะ substantiv substantiv คือคำนามตอนที่ 1 แสดงว่ามีตอนต่อไปนะ หวังว่าจะมีตอนต่อไป <laughs> โอเคนะคะ เรามาดูกันเลยว่าเนื้อหาจะมีอะไรบ้างนะคะ Substantiv นะคะ เป็นคำนาม Substantiv เป็นคำนาม ทีนี้คำนามหมายถึงอะไร คำนามหมายถึงคนสัตว์สิ่งของ พืช สถานภาพ สสารนะคะ แล้วคำนามเนี่ยมันมีเพศนะ มันมีเพศ คำนามในภาษาสวีเดนมีเพศด้วย เพศของมันคือเป็น en หรือว่าเป็น ett นะคะ เพศของมันมีสองเพศ คือเป็น en หรือเป็น ett นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เทคโนโลยีไม่ยอมเป็นใจกับพี่หมูค่ะ ตัวอย่างเช่น en lampa นะคะ en lampa โคมไฟหนึ่งดวง en flagga นะธงหนึ่งผืน en bil รถหนึ่งคัน en telefon โทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะคะ ตัวอย่างของพวกที่เป็น ett ล่ะ คืออะไร อย่างเช่น ett äpple นะคะ แอปเปิลที่เรากินกัน ett hus บ้านหนึ่งหลัง ett barn เด็กหนึ่งคน ett fönster นะหน้าต่างหนึ่งบานนะคะ ทีนี้พอพูดถึงคำนาม มันก็จะต้องคิดถึงว่ามันมีกี่อันนะ มันจะมีกี่อัน ใช่ไหมก็คือมันก็เลยจะกลายเป็นว่ามันจะเป็นกลุ่มของเป็น singular ก็คือมีหนึ่งเดียว หรือเป็น plural นะคะ ซึ่งมีมากกว่าหนึ่งนะตัวอย่างเช่น เทคโนโลยี delay นิดนึงนะคะ ตัวอย่างเช่น en bil en bil ett barn en flicka en pojke นะรถหนึ่งคัน เด็กหนึ่งคน เด็กผู้หญิงหนึ่งคน เด็กผู้ชายหนึ่งคน ทีนี้ถ้าเกิดมีมากกว่าหนึ่งอัน อย่างเช่น สมมติว่าเราพูดถึงสอง อย่างเช่น två bilar två barn två flickor två pojkar เอาละสิ เมื่อไหร่จะเป็น bilar ทำไมมันเป็น bilar แล้วทำไมเวลาที่มีเด็กสองคนถึงเป็น två barn แล้วเวลาที่มีเด็กผู้หญิงสองคนทำไมเป็น flickor แต่เด็กผู้ชายสองคนกลายเป็น pojkor pojkar นะ สงสัยไหมอ่ะ เราไปดูรายละเอียดกันนะว่าทำไม นะคะ นะ อดทนกับเทคโนโลยีพี่หมูนิดนึงนะคะ มันช้าไปหน่อยนึง นั่นแสดงว่า คำนามของภาษาสวีเดนมันจะมีการเปลี่ยนรูปร่างของมันใช่ไหมทีนี้การเปลี่ยนรูปร่างของมันจะขึ้นอยู่กับอะไรกันบ้าง การเปลี่ยนรูปร่างของมันก็จะขึ้นอยู่กับว่ามันเป็น คำประเภทไหนเป็นเพศอะไร ใช่ไหมคะ มันเป็นเพศ en หรือเป็นเพศ ett นะ แล้วก็มันเป็น มีจำนวนเท่าไหร่ เป็น singular หรือว่าเป็น plural นะ มีจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่พี่หูยังไม่ได้พูดถึงก็คือ เรารู้ไหมว่าเราพูดถึงสิ่งไหน ชิ้นไหน อันไหน พูดถึงคนคนคนไหน มันก็เลยจะกลายเป็นว่ามันเป็น obestämd ไม่เจาะจง หรือ bestämd เจาะจง เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือ คำหนึ่งคำ คำนามหนึ่งคำ ก็จะมี แบ่งออกเป็น ว่ามันเป็น singular หรือว่าเป็น plural นะคะ แล้วก็ในแต่ละอันของ singular ก็จะเป็นเจาะจง หรือไม่เจาะจง obestämd ไม่เจาะจง bestämd เจาะจง นะคะ plural ก็เหมือนกันมี obestämd แล้วก็มี bestämd เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในคำหนึ่งคำมันจะมีทั้งหมด 4 รูป โอเค ต่อกันเลยนะ ทีนี้พี่หมูจะให้หลักวิธีการจำง่ายๆว่า กลุ่มของ substantiv มันจะมีทั้งหมด 5 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มที่ มาสิ ไม่ยอมมา กลุ่มที่หนึ่งค่ะ มาเร็ว กลุ่มที่หนึ่งไม่ยอมมา ทำไมล่ะ มาสิจ๊ะ ไม่ยอมมา กลุ่มที่หนึ่ง en ord ขึ้น <laughs> เขียนลงท้ายด้วยตัวอนะ กลุ่มที่สองคือกลุ่ม en ord ที่ลงท้ายด้วย อย่างอื่นที่ไม่ใช่อ ก็คือลงท้ายด้วยพยัญชนะหรือสระอื่นๆที่ไม่ใช่อ ตัวต่อไปกลุ่มที่สาม ก็คือ en ord เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอื่นนะคำต่อไป กดรัวเลยนะคะ เป็น ett ord ที่ลงท้ายด้วยสระ แล้วรายละเอียดเราค่อยไปคุยกันใน เวลาที่เราพูดในถึงแต่ละกลุ่มนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ 5 คือ ett ord ที่ ไม่ ลงท้ายด้วยสระ มาสิคะคุณสไลด์ขา คุณสไลด์ไม่ยอมมา โอเค ไปต่อเลยนะคะ หน้าต่อไป เทคโนโลยีของพี่หมูนะคะ มันช้าไปนิดนึงนะ โอเค เรามาดูกลุ่มแรกกันเลยนะคะ วันนี้จะพูดถึงกลุ่มที่ 1 ก่อนนะคะ เป็นกลุ่มของ N ord ที่ลงท้ายด้วยตัว O นะคะ ตัวอย่างของคำที่พี่หมูให้มามี 5 คำด้วยกันคือ en flicka en flagga en sida en vana en siffra แปลว่าอะไรกันบ้าง en flicka แปลว่าเด็กผู้หญิงหนึ่งคน en flagga แปลว่าธงหนึ่งผืน en sida แปลว่าหน้าหนึ่งหน้า คือหน้ากระดาษนะคะ หรือหน้าเว็บไซต์อะไรอย่างนี้นะคะ en vana แปลว่านิสัยหนึ่งนิสัยนะ en siffra แปลว่าตัวเลขหนึ่งตัวนะ เรามาดูการวิธีการของมันคืออะไรคะ วิธีการของมันเมื่อ flicka เป็น bestämd form ก็คือเรารู้ว่าเราพูดถึงเด็กผู้หญิงคนไหน เราก็ใส่ en เข้าไปข้างท้ายโดยตรงๆ ถ้าเกิดมันเป็น obestämd form เราต้องเอาตัว o ออก แล้วใส่ตัว or เข้าไปข้างหลัง เก็ตไหม ถ้าเกิดมันเป็น bestämd form ของ plural นะคะ มีหลาย ๆ ชิ้นแล้วเรารู้ว่าเราพูดถึงอันไหน เราเอาตัว o ออก แล้วเราใส่ or n o เข้าไป นะคะ มันก็จะกลายเป็น รู้ว่าเราจะพูดถึงอันไหน เรามาดูกันเลยตัวอย่าง เช่น en flicka นะคะ พอเรารู้ว่ามันเป็น bestämd form เรารู้ว่าเราพูดถึงเด็กผู้หญิงคนไหน เราก็จะพูดว่า flickan พอเราพูดถึงเด็กหลาย ๆ คน แต่เราไม่รู้ว่าเด็กผู้หญิงคนไหน เราก็จะใช้คำว่า Fickor นะคะ เราก็จะใช้คำว่า fickor มาสิคะ fickor fickor ไม่ยอมมาค่ะ อ้าว เทคโนโลยีพี่หมูไม่ยอมมานะคะคำต่อไปค่ะ bestämd form นะคะ มันก็จะกลายเป็น flickorna flickorna มาสิคะนะคะ คราวนี้เราลองมาทำ flagga flagga นะคะ flagga ถ้าเกิดเรารู้ว่าเป็นธงผืนไหนเราจะพูดว่าไงคะ เราก็จะพูดว่า flaggan flaggan มาสิคะคุณ flaggan คะคุณ flaggan ถ้าเกิดเรารู้ว่าเป็นธงเราจะพูดถึงธงหลาย ๆ ผืน แต่เราไม่รู้ว่าธงผืนไหน เราก็จะพูดว่า flaggor flaggor นะคะ ทีนี้ถ้าเรารู้แล้วว่าเราจะพูดถึงธงผืนไหนหลาย ๆ ผืนด้วยนะ เราก็จะพูดว่า flaggorna ทีนี้พี่หมูจะทิ้งเอาไว้3คำ en sida en vana en siffra ไปทำกันเอาเองนะคะ เขียนคอมเมนต์ไว้ให้พี่หมูว่า เวลาที่เราจะเปลี่ยนรูปของ3คำนี้ ให้เป็นรูปเจาะจง ที่เป็นชิ้นเดียว และไม่เจาะจงหลาย ๆ ชิ้น แล้วก็เป็นพวกที่เป็นเจาะจงหลาย ๆ ชิ้น เราจะเขียนว่ายังไงนะ โอเค ทีนี้เราไปต่อกันนะคะ Sammanfattning พี่หมูให้ศัพท์หนึ่งคำ Sammanfattning แปลว่าสรุปกันนิดนึง เราสรุปรายการ เราสรุปว่าเรื่อง substantiv แล้วเราพูดถึง substantiv ว่ามันมี en แล้วมันก็มี ett นะคะ ในกลุ่มของ en จะมีทั้งหมด 3 กลุ่มก็คือลงท้ายด้วย o แล้วก็ไม่ลงท้ายด้วย o เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอื่น กลุ่มที่เป็น ett ก็จะมีกลุ่มที่ลงท้ายด้วยสระ แล้วก็ไม่ลงท้ายด้วยสระนะคะ แล้วก็สรุปก็คือมันสามารถจะแปลงรูปได้เป็น 4 รูปด้วยกัน คือเป็นหนึ่งเดียวนะคะ เป็นคำเดียวที่ไม่เจาะจง หรือเป็นชิ้นเดียวที่เจาะจง หรือเป็นหลาย ๆ ชิ้นที่ไม่เจาะจง หรือเป็นหลาย ๆ ชิ้นที่เจาะจงนะ เข้าใจกันแล้วนะคะว่าเจาะจงหมายถึงอะไรนะคะ โอเค ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ To be continue นะ เป็นไงกันบ้างกับวิดีโอนี้ ชอบไหมนะ <laughs> ชอบไหม ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ หรือไม่ชอบยังไงก็เขียนคอมเมนต์กันมานะ แล้วก็พี่หมูจะมีกลุ่มใน Facebook นะคะ ถ้าใครสนใจที่จะเรียนภาษาสวีเดนกับพี่หมู พี่หมูมีกลุ่มใน Facebook นะคะ ชื่อห้องเรียนภาษาสวีเดน ออนไลน์กับพี่หมูสมพรนะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไป search หาเอาในห้องเรียนนี้ใน Facebook นะคะ หรือไม่อาจจะแปะลิงก์ไว้ให้ ใต้วิดีโอนี้นะ ครั้งนี้ ขอบคุณมากค่ะ ที่ฟังมาจนถึง ตอนนี้ แล้วพบกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ